สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถหุ้มเกราะ OT64 SKOT ซึ่งเป็นหนึ่งในยานเกราะสายพานล้อยุคสงครามเย็นที่ยังคงปรากฏให้เห็นในกองทัพไทยในบางหน่วยในปี 2026 แม้จะผ่านเวลามายาวนานกว่า 60 ปีแล้วก็ตาม OT64 SKOT เป็นรถหุ้มเกราะล้อยางขับเคลื่อน 8 ล้อที่ถูกออกแบบและผลิตโดยความร่วมมือระหว่างโปแลนด์และเชโกสโลวาเกียในช่วงทศวรรษที่ 1960 รถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนที่รถหุ้มเกราะ BTR 152 ของสหภาพโซเวียต โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการของหน่วยทหารราบกลในแนวหน้า ในประเทศไทย OT64 SKOT เข้าประจำการในกองทัพบกไทยในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 โดยส่วนใหญ่ถูกจัดซื้อเป็นยานเกราะเพื่อการฝึก การลำเลียงกำลังพลและในบางกรณีใช้ในภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ตัวรถสามารถบรรทุกทหารได้ประมาณ 10-12 นายพร้อมอาวุธประจำกายและมีระบบป้องกันขั้นพื้นฐานจากกระสุนปืนเล็ก รวมถึงสะเก็ดระเบิด มาดูรายละเอียดทางเทคนิคของ OT64 SKOT กันครับตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 14 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลทาทรา 928-14 แบบ V8 ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังประมาณ 180 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ราว 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนปกติและสามารถวิ่งในน้ำได้ด้วยความเร็วประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนื่องจากตัวรถสามารถลอยน้ำและขับเคลื่อนผ่านเครื่องจักรแบบใบจากท้ายรถ OT64 มีระบบขับเคลื่อนแบบ 8x8 ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีในพื้นที่ขรุขระ และมีสมรรถนะที่เหนือกว่ารถหุ้มเกราะแบบล้อยางรุ่นเก่าๆที่ใช้ระบบ 6 ล้อตัวรถยังมีระบบกันสะเทือนแบบอิสระสำหรับแต่ละล้อ ซึ่งช่วยให้การวิ่งในภูมิประเทศที่ยากลำบากทำได้อย่างราบรื่น ในด้านอาวุธ OT64 SKOT มาตรฐานจะติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือ 12.7 มิลลิเมตรซึ่งสามารถหมุนได้รอบ 360 องศาและยกขึ้นลงเพื่อยิงในระดับต่างๆได้ โดยจะมีการติดตั้งป้อมปืนขนาดเล็กด้านบนของตัวรถ บางรุ่นมีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้สามารถติดตั้งปืนครก หรืออาวุธปล่อยนำวิถีในบางภารกิจพิเศษ แม้จะเป็นรถหุ้มเกราะที่พัฒนามานานแล้ว แต่ OT64 ยังมีข้อดีที่ทำให้บางประเทศรวมถึงประเทศไทยยังคงใช้งานอยู่ในบางภารกิจ คือความทนทานความง่ายในการบำรุงรักษาและต้นทุนที่ต่ำเมื่อเทียบกับรถหุ้มเกราะสมัยใหม่ นอกจากนี้ระบบล้อยางยังช่วยให้สามารถวิ่งบนถนนและเส้นทางทั่วไปได้โดยไม่ต้องพึ่งการขนส่งทางลำเลียงเพิ่มเติม ในประเทศไทย OT64 ถูกใช้งานในหลายพื้นที่ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะในหน่วยฝึกของกรมทหารราบหรือหน่วยลาดตระเวนเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย อย่างไรก็ตามเนื่องจากอายุการใช้งานที่นานทำให้ในปี 2026 กองทัพไทยเริ่มมีแผนทยอยปลดประจำการ OT64 ออกจากการใช้งานจริง และแทนที่ด้วยยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่ที่ทันสมัยมากกว่า เช่น VN1 หรือ First Win รุ่นปรับปรุงใหม่ ถึงแม้ว่า OT64 จะไม่ได้มีเทคโนโลยีขั้นสูงแบบรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ แต่ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงความสามารถในการลอยน้ำและระบบขับเคลื่อนแบบ 8 ล้อ ก็ทำให้ OT64 เป็นหนึ่งในรถหุ้มเกราะล้อยางที่โดดเด่นของยุคสงครามเย็นที่ยังคงถูกกล่าวถึงอยู่ในปัจจุบัน มาดูจุดเด่นที่น่าสนใจของ OT64 SKOT อีกครั้งครับ 1 คือความสามารถในการบรรทุกทหารได้จำนวนมากกว่ารถหุ้มเกราะล้อยางทั่วไปในยุคเดียวกัน 2 คือระบบลอยน้ำในตัวโดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม 3 คือการบำรุงรักษาที่ง่าย และ 4 คือโครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างทนทานต่อภูมิประเทศแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปี 2026 นี้แม้ OT64 จะกลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์สำหรับหลายประเทศ แต่ในประเทศไทยเรายังสามารถพบเห็นรถรุ่นนี้ในการฝึกซ้อมบางพื้นที่ รวมถึงในพิพิธภัณฑ์กองทัพหรือในงานแสดงยุทโธปกรณ์ต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงความทนทานและการใช้งานที่ยาวนานของรถหุ้มเกราะรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ทางทหารหรือเทคโนโลยีรถหุ้มเกราะ OT64 SKOT ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของนวัตกรรมทางทหารจากยุคสงครามเย็น ที่ยังสามารถปรับตัวเข้ากับภารกิจในยุคใหม่ได้ในระดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทั่วโลกทั้งรถถังยานเกราะเครื่องบินรบและระบบอาวุธต่างๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ